ถาดปูเลยพี่ยาวเลยยาวเลย
ขึ้นด้านบนกูจะขึ้นด้านบนเจ้ากูกูจะขึ้นด้านบน กูกูพยายามจะขึ้นด้านบนอยู่
ชอบอยู่คนเดียวก็ไม่เก็ตว่าชอบเธอ
ขวาไม่ได้น้อง
เดียวป่ะเพลงนี้ป่ะ
จะมาไกลแล้วเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหลี่ยมไม่ดีเลยว่ะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้
น้องน้องเหลี่ยมไม่ดีเลย
แอบสงสัยให้นิดนิดแต่เธอไม่ใช่ใช่ไหม แอบสนใจเอาไว้ก่อน
กูโดน เอ็ม จี ยิงกูโดน เอ็ม จี ยิงช่วยหน่อย
หน้าหน่อย
ดีด้วย
กูโดนกูโดน โดนโดนเล่น
โดนได้หน่อย
ยิงเขาก็ได้
กูโดนละกูโดนละแค่นั้นอะ
ไปไปไปมึงปีนรถไปต่อไปสวยสวยเออความความความเออดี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 
ได้อยู่ได้อยู่ความอย่างเงี้ยโอ้โห
คนในรถยังไม่ตาย
ไม่ตายกูจะไม่ตายรถกูความเพื่อนจนให้กูหน่อยสักหนึ่งคน
ชนไม่ได้
หนึ่งคนกูตาย
ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
ขึ้นรถหน่อยขึ้นรถ
โอ้โหมีคนขึ้นรถป้ามีคนขึ้นรถป้าเพื่อนเราตายป้า
แบ็คแบ็คอยู่แบ็คอยู่บนรถแบ็คอยู่บนรถบังรถหน่อยเอาเอารถมาบังข้างหน้าหน่อยอีโวพี่บัง
บังให้
บังแบ็คหน่อย บังไว้บังไว้
ขึ้นไปอีกคนได้ป้าขึ้นไปเสริมคนหน่อยขึ้นไปเสริมคนหน่อย
ตรงนี้ได้ไหมบังไว้หารถบังไว้เยอะหน่อยพี่
ไว้แคมไว้
บังไว้บังไว้
หลังรถหลังรถหลังรถ
หน่อยนึงจะถึงสองทีแล้ว
บังไว้พี่บังไว้สวยสวย
ดูมุม
สิบวิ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 
เอาหน่อยนะเอาอินมา
สิบวิสิบวิสิบวิ
ได้
ใจไว้
ได้
ได้นะก่อยมียืนบังให้หน่อยเออยืนบังยิงแถวนั้นไว้พี่
ตายได้ตายได้
ตายเลย
ครบแล้วภารกิจเราครบแล้วตายเลย
แก่พาไปลงเตียงหน่อย